ใครโดดนะ ผู้ไม่มีตัวละครผู้หญิงฮะ ด้วยอะไรอ่ะมีดเหรอ ไม่ไหวหรอก ขอสักโอ้โหได้หลายกระบอก มาครับ พี่จะไปบวกช่วยเพื่อนละ ถ้าอย่างนี้น่าจะได้อยู่นะถ้าเพื่อนเล่นได้ขนาดนี้ ไม่กี้ไม่ไหว ชุบให้ก็ไปนั่งตายนอกวง มีคนมา ใช้สเก็ตบอร์ดมาอ้วนใจเย็น อยู่ไหนสักจุดน่าจะมาเก็บแท็กเพื่อนมั้ง
Move here to get armor.
เพื่อนไหนอะ อยู่กับเบอร์สี่เหรอ
Pay attention to the front mark.
ตาต้าระวัง
Engaging the enemy.
โดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยว่ะ คุ้มกันเองต้าคอยคุ้มกันให้พี่หน่อย โคบมีโคบมี
Thanks.
หนีแล้วหนีแล้ว
Using bandages now. Enemy down.
ยังอยู่ข้างในอยู่หรือเปล่า ล้มอีกแล้วเหรอ
Tags and help them return to the battle.
เออ
Chip terminal is almost ready.
ตายแล้ว
Thanks.
แต่เบอร์สี่อะดิเสียดายมากเลยไม่รู้ไปโดนอีท่าไหน มีสองศพนะอ้วนศพหนึ่งอยู่ข้างถนน
The safe zone is collapsing.
ตัวนี้น่าจะตัวสุดท้ายอ่ะเพื่อนมาเพื่อนมันโดนพี่ยิงดาวตรงเนี้ย
Dog tags have been scanned successfully.
The airdrop is coming.
Teammate will return to the battle when the revived flight arrives.
เนี่ยเก็บของมาเพียบเลย
Airdrop has been delivered.
พี่ยิงตัวนี้ดาวแล้วพี่ไปยิงเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งไง
Using adrenaline shot now!
Pay attention to the right mark. Move here to get armor.
แน่ใจนะว่าใช่คน เออ ไม่มีใครเอา เค ไนน์ unit มาเลยเหรอ
Using bandages now.
The revived flight will arrive in one minute.
Engaging the enemy.
ไอ้ฉันก็ต้องการปืนแต่งที่จากกล่อง airdrop เท่านั้นอ่ะ เราจะต้องเก็บอีกสามคิว ยังไงเราก็ต้องไปหากล่อง airdrop มาเล่นแล้วล่ะอ้วนนะ เอาฮอมา เดี๋ยวพี่เอามาเองก็ได้พี่ขับฮอเก่ง ชนทุกรอบไม่ต้องห่วง
Using first aid kit now.
พี่จะเก็บ missile ไปด้วยดิ ไม่เอาดีกว่า แต่ทำไมคนอื่นเขาขับรถถังได้นั้นน่ะอ้วนเห็นรถถังไอ้นั่นไหม รถถังเกาะพิเศษเลยอ่ะแบบรูปร่างไม่ปกติไม่เหมือนที่เคย พาเก็บได้ skin เหรอ
Teammate is on the revived flight.
เท่มากบอกเลย
The airdrop is coming.
มันไม่ใช่ลายนะแต่เป็นรูปลักษณ์รถถังเลยนะ
Using adrenaline shot now.
ยัง ไปเอาอัปเกรดก่อน ไปได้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  airdrop ตก airdrop ตก airdrop ตก ทำไมฮอบินต่ำเองวะ
The revived flight will arrive in one minute.
พี่ก็เคยนะ พี่จะเก็บ airdrop แต่พี่ไม่ได้ดูหมดคนหัวดี ไปกันเลย let's go ทีนี้ก็อัปเกรดสินะ ตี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 แพ้ว โดดเอาก็ได้อ้วน
Airdrop is coming.
Ready for upgrade. Thanks. Got it.
Engaging the enemy. Using adrenaline shot now.
ข้างบนทางซ้าย ใช่ อะไรวะ
Thanks. Got it.
ไม่ใช่ airdrop ตกตรงที่ ริมน้ำนู่นไกลๆ
The revived flight will arrive in one minute.
เอาไงอะขึ้นที่สูงเหรอ เบอร์สามไม่เห็น mark เลย airdrop บอกมีคนเก็บไปแล้ว
Enjoy your trip. Chip terminal is almost ready.
พี่
The safe zone is collapsing.
เล่นดิ
The airdrop is coming.
พี่มีปืนกันสองกระบอกกระบอกนี้ก็ยิงเบาเกินไม่ใช่เบาเกินหรอกเก็บเสียงมากไป ถือว่าแตกมาพลาดมากแต่จะยิงฝั่งโน้นอยู่นี่ ขึ้นไปไหนละอ้วน เนี่ยพี่ชอบอันลอกอันนี้ที่สุดละมันบินออกจากใต้ต้นไม้แล้วโค้งๆขึ้นไปสูงๆเข้าท่าดี พี่เห็นลาต้าอยู่ข้างล่างเราเอง
Enemy spotted!
ไม่มีมุมยิง ยิงกับใครอยู่ไม่รู้ขึ้นมาแล้วนุ่น
Enemy down. Engaging the enemies. Enemy down. Engaging the enemies.
โดนลาดคิวด้วยกู ยิงอยู่เห็นไหมมือไม่ว่าง บอดเอง เอาทิ้งแล้วเก็บเอาพี่จะเก็บซ้ำคิวนี้เนี่ย โดนลัดแล้วมั้งเนี่ย
Enemy eliminated.
ข้างล่างใต้ข้างล่างเห็นปะ ไปดีกว่าไปดีกว่าปะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ย
Using adrenaline shot now.
ฝั่งนั้นอาจจะวิ่งมาทางนี้ก็ได้นะระวังด้วย
Using adrenaline shot now.
ไหวไหมน้องไหวไหม ใช่เหรอ ไม่ใช่ตัวนี้บอทตาชอบโตหกพี่อ่ะ ทำไมมาตัวกันจังซี่อ่ะ อืมสามซัดไม่เลี้ยง อยู่ข้างล่างกันแหละ เห็นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
Never mind.
อยู่ใต้หัวนี่เองตัวหนึ่ง นี่
Enemy down. Engaging the enemy.
<laughs> พลังพันอะดรีนาลีน พี่แกไม่รู้จะวิ่งไปไหนของแก ขอเก็บของแล้วไปละหวานหวาน ใช่พี่ก็ว่ากันละ เดี๋ยววงบีบวงบีบ โอ้ โอ้ย โอ้ยชน
Almost ready.
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ชิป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 
Pay attention to the front mark. The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
เหมือนว่าจะซวยนะ ว่าแล้วเชียร์อยู่นี่ไง เข้าวงทันไหมล่ะ
Half of the The last revived flight will arrive in one minute.
เพื่อนก็มีสเก็ตบอร์ดนะ มาตั้งอะไรที่มาเถอะตรงเนี้ยกำลังนัวเลย เพื่อนเรียก airborne อ้วน
Enjoy your trip.
อยู่ตรงฮอ เห็นไหม
Pay attention to the front mark.
ยิงจังหวะมันกำลังจะไปเก็บของหนึ่งหนึ่ง นัด
Engaging the enemies.
โดนนัดที่สองละ
Pay attention to the front mark.
โอ้ยก่อจะจะหนาขนาดนั้น โอ้ยนัดที่สามยังไม่ตายอีก โอ้แม่เจ้า นายก่อนหนาตาช้างเกินไปละ นี่พี่ยิงโดนไม่ใช่น้อยแล้วเนี่ย ถ้ามีมาทางซ้ายไล่สเก็ตบอร์ดออกไปทางซ้ายละ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
พี่ยิงโดนไป หลายนัดเลยนะ
Chip terminal is almost ready. Down to the last five teams.
มาหนึ่งก็ตายหนึ่งสิครับ วน support เพื่อนที่อยู่ทางขวาอ้วน
Been killed. The safe zone is collapsing.
เก็บแท็กเพื่อนไม่ได้เลยใช่ไหม ข้างหลังต้าข้างหลังมา ไม่ล้มเหรอ โอ้ใช้สลิงหนีอีก เบอร์สี่ไม่ได้ช่วยอะไรเราตอนนี้ <laughs> เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมันมาแต่ต้ากันไม่เห็น มันยิงจากข้างหลังแล้วต้าโดดลงมาข้างล่าง
Your teammate has been killed.
เออไม่ไหวไม่ไหว เบอร์สี่พี่แกทำอะไรของแก ไม่ไม่ไม่แกวิ่งแล้วแกก็หมอบแกวิ่งแล้วแกก็หมอบ
Teammate has been killed.
<laughs> หมอบอย่างนี้นึกว่าเขาไม่เห็นเหรอ
Close to victory.
<laughs> อืม <laughs> โอ้แย่แย่